จารุณี350คะแนนฐานจุดที่2หมายเลข61ของนายไพโรจน์จากค่ายอรไทยเบิกฟ้าครับ275คะแนนฐานจุดที่4หมายเลข15สากลการช่าง ของคุณ เสาระยะการล้อหนะ260คะแนน
เปียกๆจังหน่อย จังหน่อยครับจังหน่อยถ้าพร้อมจะจุดนะครับ ความพร้อมมาที่ฐานที่ 3ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่3หมายเลข34ของคุณธนกิจแก้วบุตรดี
เออ เขาบอกไหม
ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทนครคำเม็กสร้างสรรค์3 2 1ไป ไปแล้วคุณเนาะพี่น้องทั้ง
บ้านไหน
ดอนหาดเด้อดอนหาด
มัดบ่หางเงินหางเงินมัดบ่
เพิ่นก็ล่ำดาบจักว่า
มัดอยู่แต่มันบ่ไปมันบ่มีเข้าแหมครับเจ้านาย
จะได้กระถอดไปได้มาดิแม่
ครับหางขาด
โอ้ ที่ เบิ่งหน้าเด้อ
ไก่เฮาอยู่
ฐานที่5แก้ข้อมูลไหมครับ
ต่อไปเป็นฐานที่5ครับอาจารย์ครับ number 25ครับผม
ครับผม number 25ของนายปัญญาน้อยวง ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
เราจะปล่อยฐานที่5ลำดับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่5หมายเลข25ของคุณปัญญาน้อยวงพร้อมครอบครัว ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพพนมสร้างสรรค์3 2 1ไป go โอ้สั้นทีดีเลยไปทั้งดอนเจริญเนอะ แก้ไขฐานที่1ท่านผู้กอง ทีมงานท่านผู้กอง
ได้ความเคารพ สักครู่ครับท่านอาจารย์
ไปคือบุกขึ้นเนาะบัดนี้เนาะท่านผู้กองเลย
เอาสายไฟ
เทเวลาเทเวลา
ไอ้บุญเพ่ง เอาหมอเลย ไอ้
ไฟฟ้าบ่มาบ่คือบ่ขึ้น
ท่านผู้กองเสแดงมา เมาควนว่าคือลิ้นพันแต่ว่าท่าน
บาดเพแรงยังอยู่บ่บาดโพลอย number 41ฐานที่2ครับท่านอาจารย์
Number 41ฐานที่2โอเคครับของคุณ ราเมศเนตรวงศ์ใช่ไหมครับ
ของคุณราเมศเนตรวงศ์นะครับ
ถูกต้องครับผม
เป็นลูกชายของคุณเทิดชัยเนตรวงศ์เนตรวงศ์นะครับ
ครับผม พร้อมแล้วครับพร้อมครับฐานจุดที่2พร้อมแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วผมจะปล่อยบั้งไฟที่ฐานจุดที่2ฐาน3ขยับนิดนึงนะครับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่2ของคุณราเมศเนตรวงศ์มอบหมายทางด้านอรไทยเบิกฟ้าเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1 ไป
แล้วบาดนี้รับดาบอีหลีบาดนี้
ทิ้งเอ้ย
ไปเด้อทั้งดอน
ตึง ตึงแล้วล่ะเอ้ย
พี่น้องทั้งดอนเจริญเด้อครับพี่น้องทั้งดอนเจริญ พี่น้องทั้งโรงเรียนพุ่นละ ทั้งกลุ่มวัดเด้อกลุ่มวัดดอนเจริญ พี่น้องเบิ่งเด้อทั้งเทิงนั่น นะครับ
ท่าน
ของคุณราเมศเนตรวงศ์นะครับเป็นลูกชายของเทิดชัยเนตรวงศ์นะครับอยู่คุมกกยังลิงศาลเจ้าปู่เจ้ายานะครับคนพนมไพร
กำนัน
ไปได้ดับได้ดีอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ ฐานที่หนึ่ง ไปไหนเสียวลงมาบัน
ปลอมพะนะ
ที่แมนเนอร์65บ้างเด้อฐานที่หนึ่งนี่เทพเวลาบั้งไฟแสนพันนะครับ
ไอ้บุญเพ่ง ไอ้บุญเพ่งใช่ฤทธิ์ครับ เอาสายไฟมาตอกโดยความเคารพไอ้ ไฟฝ่ามันแห้งมันติดขาดแต่บ่ท่านกำนัน
ครับขออนุญาตแจ้งเวลาครับบั้งไฟแสนฐานจุดที่3หมายเลข34ครับ ของนครคำเมกของฐานจุดที่2หมายเลข41อรไทยเบิกฟ้าของคุณราเมศ175คะแนนเชิญครับ
พี่น้องครับ ที่ผ่านมาเราจุดชั่วโมงละ23บั้ง ที่ผ่านมานะครับ ต่อจากนี้ไปคาดว่าชั่วโมงละ26บั้งน่าจะได้ แล้วในประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงคูณ26ประมาณ
ครับ
70บั้งใกล้เคียงมากๆครับใกล้เคียง
เวลา 17 นาฬิกาแม่นบ่ครับ
อาจจะ18
ครับ ขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์เพียงกะทิลา เดี๋ยวอีก20 นาทีมันจะฮอด4 โมง
เอาฐานที่5ครับข้อมูลครับ
ฐานที่5 number 14ครับ
ฐานที่5 number 14ของคุณ อาทร เศรษฐชิตใช่ไหมครับเศรษตราชิต
ถูกต้องครับ
ความพร้อมนะครับเราจะรีบนะครับเราจะรีบขณะนี้บั้งไฟเหลืออยู่เกือบ100นะครับ ขอให้พี่น้องช่วยกันนะครับ ความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่ง เราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่5หมายเลข14ของคุณอาทร เศรษตราคิด ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพพนมสร้างสรรค์3 2 1 go เทพนมนี่ไม่พลาดนะครับ ถือว่าสุดยอดวันนี้นะครับเทพนมไม่พลาด ปล่อยได้ตลอดนะครับ ไม่พลาดจักบ้างว่าท่านวิรชัยว่า เหลือเทพเวลานะครับเทพเวลา บั้งไฟของท่านบั้งไฟแสน65บั้ง ทำเวลานะครับฐานที่5ขึ้นได้เลยครับเทพนมครับ
เทพพนม นำบั้งไฟขึ้นฐาน
เราเหลืออยู่100นะครับใช้เวลา2ชั่วโมง จนถึง 18 นาฬิกา 17 นาฬิกานะครับ
ไอ้ไง ขออนุญาตครับ
ท่านผู้ใดเอาลูกเอาหลานมาพอเห็นนั่นขึ้นมาหาคุณครูวิรชัย เสียไล่ๆเนี่ยเราบอกเมียบ้านจะบ่าย 3คุณกับพ่อเมียเนาะ
ท่าน อาจารย์ธนง
ครับผม
ประชาสัมพันธ์ไปยังท่าน เอาเข้ามาแม่ ถ่ายไหนมันว่างเอาขึ้นเลยแม่ ด้วยความเคารพ ท่านธนง
ครับผม
ท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการธนง
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ท่านกำนันปานท่องมาอยู่หันมาเลย
อยู่นี่แหละมันที่บอกไอ้ก็ว่ากล้าบอกมานะ
เฮ้ย ท่านร่องเลยร่องสะแก้ว ลอง ดีใจนะเจ้าพ่อราชลิน3 2 1 go อิด go มันบานที่นี่เตียงที่รีบ่
คุณภานุพงศ์
มันยากหลายมัน
หนงพึ่ง คุณภานุพงศ์หนงพึ่ง
โอ้ยนี่ตัวลายไส้กูดิ
ท่านอาจารย์ต่อไป number 12ฐานที่2ครับผม
ครับผม ถูกต้องนะครับ
เช็ค ฐานจุดที่2ครับฐานจุดที่2 เช็คขออนุญาตครับให้ความสนใจไปที่ฐานจุดที่2เป็นบั้งไฟแสน ของคุณครูรัชดลจันใหม่พร้อมครอบครัว มอบให้กับทางด้านเบิกฟ้านครแกเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1ไป เบิกฟ้า
ที่เอ้ยที่ ท่านกะทินะครับ เบิ่งได้อเด้อหวานมัน
มันเหนียหลังมันเหนียหลัง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งซอยกันนะครับ ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่หนึ่งแก้ไขไหมครับเนี่ยของคุณครูสนิทเต็มใจ
ขออนุญาตนะครับทุกคนทุกจุดหยุดก่อนนะครับ
โอเคนะครับ
ให้กะทิว่ามาเขาจะดำเนินการต่อไป
นะครับ
ไปฟังทิศตะวันตก บ้านทิศตะวันตกในบ้านไหน
กับบอกอยู่เนี่ย
บ้านให้สมบูรณ์
บ้านเกษตรสมบูรณ์อย่าไปบ้านทุ่งม่วงเด้อหล่ะเด้อ
พุ่นละอยู่รอมูสี